คือมอนติเชลโลอยู่ตรงนี้ อันนี้บ้านที่เราอยู่ตอนนี้คือ Poplar Forest Richmond อยู่นี่คือเมืองหลวงทางใต้ เห็นไหม ระยะทาง
This one.
สมัยก่อนเนี่ยมันยาวสมัยนี้คือขับรถชั่วโมงเดียว อันนี้ก็ทำเนี่ยขั้นตอนที่เขาทำปีถอยถอยถอยว่าไป อันนี้ก่อสร้าง
Rocky พามาเที่ยวทัวร์บ้านอะไรนะล็อกกี้
โครงบ้าน
ของ
ฤดูร้อนของเจฟเฟอร์สันโทมัสเจฟเฟอร์สัน
โทมัสเจฟเฟอร์สันประธานาธิบดี ใช่ไหม
ผู้ก่อตั้งประเทศ
โอ้โหขนาดนั้นเลย
ก็โทมัสเจฟเฟอร์สันไงคนเซ็น
รู้แล้วก็ไม่เป็นประธานาธิบดีด้วยไม่ใช่เหรอ
อ้าวไม่ชัวร์เหมือนกันไม่ได้
ใช่ป่ะ
น่าจะ อันนี้ร้านเก๋เนี่ยตอนเริ่ม แบบนี้ โอเคโอเค นี่ภายใน อันนี้
ขอตัวมันนิดเดียวมันนอนเตียงแค่นี้ได้เหรอ
เห็นไหมอันนี้คือสมัยก่อน ตอนนี้เป็นห้องนอนห้องนอนใช่ไหม
น้ำ
เป็นห้องเด็กห้องนอน
เดี๋ยวถ่าย อธิบายต่อดิ
ใช่อันนี้คือปี1846แล้วสมัยนี้ ตอนที่ไฟไหม้เนี่ยเขาก็ทำใหม่ อธิบายทำไมเขาไม่ฟังเนี่ยมันหมุนเอียง เนี่ย
อธิบาย
พอไฟไหม้เขาก็เปลี่ยนเห็นไหม เปลี่ยนจากอันนี้เปลี่ยนจากห้องนอนตรงนี้เขาเป็นห้องน้ำหมดแล้ว นี่เป็นห้องนั่งเล่นห้องนอนว่าไป อันนี้อุปกรณ์ที่เขาใช้สร้าง
ถ่ายเตียง
วันนี้อากาศดีด้วย
นะเห็นไหม
เย็นเย็นสบาย
ถูกไม้ครับ
มันเตียงนอนแค่นี้พอ
นี่ที่นอนใคร
เตียงนอนเขา
ของใคร
เออ
สมัยก่อนไม่มีไฟฟ้าไงใช้แค่เทียน
ใช่ ตอนนี้ก็ป่วย
นี่ สมัยหลายหลายหลายร้อยปีนะ เป็นร้อยร้อยปีนะ
นอนยังไงอะแบบนี้
ป่วย
ป่วยก็นอน
ป่วยเหรอ
ป่วย
แล้วตอนหลัง
นี่โครงสร้างบ้านเห็นไหม
ตายไหม
โครงสร้างบ้าน
ตายไหมเหรอไม่เหลือ
อุปกรณ์ อุปกรณ์เห็นไหม
อืม แล้วที่ไหนที่ Rocky เยอะพาไปอะที่เขาบอกว่าเคยไปแล้ว
บ้านเขาจริงๆนี่บ้านที่เขาจะพาไปอยู่ตรงนี้มีจุดไว้ให้ดูในแผนที่ว่า
อืม บ้านจริงๆเลยอ๋อที่อันนี้บ้านกลางป่า
อันนี้บ้านพัก
อ๋อนี่ที่ไฟไหม้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ yes
อ๋อนี่
อันนี้
This is the thing he used to sell his tobacco.
That is what? Oh.
อากาศดีมากเลย
ประวัติศาสตร์ไม่มีอะไร
อันนี้ อันนี้บ้านหลังเก่า
อันนี้ตระกูลเขา
This is his two slaves that he brought from Monticello to here.
อ๋อ
เอาทาสมา
And those are his kids and their kids and
สี่คน
อืม
stuff.
And then there's a slave.
นี่บ้านเก่าคนใช่ไหมเนี่ย
Yeah อันนี้ก่อนไฟไหม้ แล้วก็มีบ้านให้ทาสอยู่ด้วย
อ๋อเป็นคนใช้
เออไม่เป็นทาสเลย
ก็ใช่ไงถ้าก็คนใช้สมัยก่อน
พูดเบาๆมีคนอยู่
เดี๋ยวนี่มันก็หมดแล้วถ่าย
I can't go into the room, right? Oh, this is